สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้พบกับ นายแบบเรา Toyota Vigo ต้องบอกเลยนะครับวันนี้ลูกค้าคันนี้นะ ก็ นอกจากว่าจะมาติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน คิว เจ แล้วนะครับ ก็มี หุ้มเบาะเข้ารูป ตรงรุ่น Vigo เลยแบบสวยๆเลย นะ แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้มีอะไรที่เป็นจุดเด่นที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ อีกเล็กๆน้อยๆนะ แต่เข้ามาหาเราทุกอย่างเนียนกริบเดี๋ยวเราทำให้ดู เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน โอเคครับมาตามมาเลย นี่นะครับ รถคันนี้นะครับ อย่างที่เห็น อันดับแรกเลย นี่ หุ้มเบาะเข้ารูป วีโก้โลโก้นี่ชัดเจนเลย เด่นเด่นเด่นเลยสีแดง นะดำแดงตัดกันสวยๆเลย พร้อมกับพรมปูพื้นเข้ารูปงาน คิว เจ สีดำได้แดงเข้าเซ็ตนี่ สวยๆเลยเข้าเหลี่ยมเข้ามุมทุกจุดนะครับ ข้างในนี่ตัดนี่ลึกสุดซอย นะครับ ขึ้นขอบขึ้นข้างเต็มๆเลย นะครับ เห็นเห็นกันอยู่ นะครับว่า พรม คิว เจ นะ สัญลักษณ์ คิว เจ ตรงแผ่นรีดล้อนี่รีดเข้าไปติด เห็นกันชัดๆนะครับ ไม่หลุดง่ายๆแน่นอน ไม่มีหลุดเลยดีกว่าว่ากันง่ายๆ เพราะมันเป็นแผ่นรีดร้อนติดเข้าไปเลย หนัง เป็นหนัง พี ยู นะครับ ตัดซ้อนครับหนัง เอ็กซ์ พี อี สองชิ้น หนา สิบสาม มิล หนานุ่มไม่เก็บกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่าย นะครับ มาคราวนี้อย่างที่ผมบอกไฮไลท์ของผมคืออะไร นี่ อย่างที่เห็น รถคันนี้เนี่ย ตีตู้เครื่องเสียงมานะครับ แต่ดูพรมข้างหลังเรานี่เห็นไหม อ่า เข้าเหลี่ยมเข้ามุม ก็ยังเข้าเหลี่ยมเข้ามุม สุดๆนะ นี่แผ่นกลางนี่นะครับ ตัดเย็บเป็นชิ้นเดียว นะ ซึ่ง ตรงเนี้ยก็ต้องใช้ความสามารถของช่างนะ แล้วก็ฝีมือนิดนึงในการ อ่า ตรงนี้ต้องบอกก่อนเป็นงานดัดแปลงนิดนึงนะ อ่า นะครับ แต่เห็นไหมทำออกมาเนี่ยเนียนกิ๊บกิ๊บโอเค เดี๋ยวเราไปชมกันอีกด้านหนึ่งกันครับผม โอเคนี่นะครับในส่วนของอีกด้านหนึ่ง อ่ะให้ดูก่อนนะเส้นสายของเรื่องของเบาะนะ ดำ แดง เดินด้ายแดง โอ้โหโลโก้วีโก้ตรงกลางนี่ชัดๆนั่งสบายนุ่มเลย ไม่เก็บกลิ่นเก็บฝุ่นด้วยทำความสะอาดง่ายเช็ดออกก็เรียบร้อยแล้วครับนี่แล้วข้างในนี่นะครับฝั่งคนนั่งข้าง ผมปูพื้นเข้ารูปงาน คิว เจ ดำแดง สวยๆเด่นๆอย่างนี้เลย นะครับ นี่ โลโก้หัวหมุดนะ คิว เจ ชัดเจนนะครับสัญลักษณ์ของแท้ต้องบอกเลยนะว่า งาน คิว เจ เนี่ยไม่ต้องกลัวลื่นกลัวหลุดนะครับเพราะหนึ่งคืออย่างที่เห็นตรงหัวหมุดทุกจุดเนี่ยจะมีลิ้นสอดเข้าไป ตามช่องต่างๆนะ เพื่อให้มันแนบสนิทกับชิ้นงานและข้างล่างเนี่ยจะเป็นขนหนามด้วย นะครับมันจะยึดกับกำมะหยี่เดิมของรถเพราะฉะนั้นคือไม่มีหลุดแน่นอนนี่ส่องให้ดู ข้างในนี่ลึกยังไง มาแค่ไหนตัดใส่เข้าไปให้หมดสุดซอยจริงๆโอเคนะครับ โอเค เป็นไงครับนายแบบของเราแล้วก็งานในเรื่องของการ ดัดแปลงเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับ พรมปูพื้นเข้ารูปงาน คิว เจ เราตัดมาตรงรุ่นแต่กับรถลูกค้าบางท่าน มันจะมีส่วนเล็กๆน้อยๆอย่างคันนี้เช่นกันอย่างที่เห็น นะครับเราก็ทำให้ทุกอย่างดูเนียนกริบเลยนะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้นะ ในช่องทางที่เราจะทิ้งเอาไว้ข้างล่างนะครับ ร้านเราเนี่ยจะมีสามสาขาใหญ่นะหนึ่งโลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่สองบิ๊กซีเอ็กต้าบางใหญ่สามโลตัสไทรน้อยทั้งสามสาขาเข้าไปติดต่อ สอบถามกับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะครับพร้อมให้คำแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นอุปกรณ์ต่างๆนะครับทางเรายินดีให้คำแนะนำปรึกษาแน่นอนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวไหนอีกครั้งนี้ผมขอตัวไปก่อน